สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างลูปวงจร WaterLevel Tank นะคะ ขั้นแรกนะคะเราสร้างลูปขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะกด Clear Control ทีนี้เราก็จะกด Timing มา เป็น Timing Delay นะคะ ก็จะ Clear Control นะคะ ทีนี้เราก็สามารถย่อไอคอนได้นะคะเรากดกดตัวที่ View as icon นะคะ ก็จะทำให้ลบในลูปหลังจากนั้นมาที่ Front Panel นะคะ เราหยิบตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นตัวปรับค่านะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อ ตัวนี้จะเป็นวาล์วแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนค่าเป็นหนึ่ง ที่ก็จะได้สองตัวนี้มาในทางบล็อกไดอะแกรมนะคะ กดย่อตัวเหมือนเดิมเลยค่ะจากนั้นเราจะมาคูณกันนะคะ เราก็จะหยิบเครื่องหมายคูณตรงนี้มา ก็ต่อเข้าไปได้เลย ทีนี้เรากดคลิกขวานะคะ Indicator เรามาต่อเข้าตรงนี้เพื่อโชว์ปริมาณที่เราได้มานะคะ จากนั้นเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ เป็น flow in F L O W ทีนี้เราใช้ตัวน้ำออกนะคะ เรากดตรงนี้แล้วเรา control มันได้เลย และตัวนี้นะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น V out นะคะ V O U T ที่เราต่อเชื่อมกันได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาคำนวณพื้นที่ก้นถังนะคะ เราหยิบตัวคูณมาก่อนนะคะ จะเป็นสูตร จะจะเป็นสูตรคูณพายคูณ r กำลังสองนะคะ เราหยิบคูณแล้วเราก็หยิบตัว แล้วเราก็หยิบตัวพายนะคะ เราลากเข้าไปที่ตัวคูณได้เลยนะคะ จากนั้นเราหยิบตัวกำลังสองด้วยนะคะ กำลังสองจะเป็นสแควร์ตรงนี้ จากนั้นลากค้างมาที่ Front Panel นะคะ อันนี้เป็น V out นะคะ เรามาจัดระเบียบตรงฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วเราเพิ่มตัว numeric control มานะคะ มาไว้ตรงนี้ และทางด้านบล็อกไดอะแกรมเนี่ย numeric control ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะคะ เราโยกให้ไปอยู่ตรงนี้ เราทำการย่อนะคะจากนั้นเราจะไปหารสี่นะคะ เราหยิบตัวหารขึ้นมา แล้วตรงขาล่างนะคะ เราคลิกขวา เราคลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ กดที่ Constant นะคะ เรากดเป็นเลขสี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี้ แล้วก็เอาไปคูณกับตัวพายตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแทงนะคะ เราจะเป็นโชว์ปริมาณของแทงนะคะ เราจะหยิบ ตัวคูณขึ้นมา ก็คือเราจะกำหนดตัวความสูงของแทงนะคะ หนึ่งร้อย นี่ก็จะเป็น ที่เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ Indicator จะเป็นตัวโชว์นะคะ จะตั้งชื่อว่า แทงนะคะ ทำการย่อเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะทำตัวนี้นะคะ เข้าไปคูณได้เลย จากนั้นทาง Front Panel นะคะ เราสร้างแทงมานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีแทงที่เราสร้างขึ้นมาด้วยนะคะ เราก็ลากลงมา เราก็ปรับขนาดแทงได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนค่าเป็นหนึ่งร้อยนะคะ จากนั้นทาง ด้านบล็อกไดอะแกรมเนี่ยก็จะขึ้นแทงมาเหมือนกัน เราก็มาไว้ตรงนี้ จากนั้นเราจะต้องการเติมน้ำเข้าแทงนะคะ เราก็ สร้างตัวบวกขึ้นมา เราสร้างตัวบวกขึ้นมา ตรงนี้ก็หยิบตัวลบขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัวที่น้ำเข้ามาในแทงนะคะ เราจะเอาค่าตรงนี้ค่ะไปหารกับค่าด้านบน ค่าด้านค่าพายที่เราคิดเป็นพื้นที่ก้นถังนะคะ เอามาหาร แล้วก็หยิบตัวหารมา เราเอาค่านี้นะคะ แล้วก็ค่าหารตรงนี้นะคะ เข้าไปบวกตรงนี้ ด้านลบก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ เราก็ต้องเพิ่มตัวหารมาด้วย อันนี้ก็ขึ้นไปหารค่าคูณของพื้นที่ด้านบน นี่หารตรงนี้เข้าไปที่ลบค่ะ อันนี้ก็จะไปเข้าแทงได้เลยนะคะ เป็นปริมาณน้ำที่เราใช้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสร้างตัวที่เราเอาไว้บอกปริมาณน้ำนะคะ เราจะใช้ตัว Layout ตัวนี้นะคะ เราจะตั้งชื่อเป็น level นะคะ E หลังจากนั้นนะคะเราสร้างลูปนะคะ เพื่อที่จะให้วงจรลูปนี้มันทำวนกันไปเรื่อยๆนะคะ เราคลิกขวาที่ลูปนี้นะคะ มันจะมีคำว่า add chip ตรงนี้นะคะ เรากดไป ก็จะขึ้นสองข้างตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราลากมาให้กดเชื่อมกับตรงนี้ได้เลย เอาเลเวลตรงนี้นะคะที่เราสร้าง ตรงนี้นะคะที่เป็นเลเวล เราใช้เป็นตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เหมือนจะกดผิด เราเอาเข้าต่อไปที่แท้งเลยนะคะ เมื่อกี้ถึงตรงนี้นะคะ เราก็เอาด้านนี้ มาต่อเหมือนกัน ถ้าเราขยับฝั่งนี้ค่ะ อีกฝั่งก็จะขยับตามเหมือนกัน เราจะ